เงินที่เราโอนให้ตำรวจหรือว่าโอนไปในที่ต่างๆมันเป็นเงิน ผิดกับผิดกฎหมายเป็นเกี่ยวกับการพนันแล้วก็เราเป็นมันมันเป็นส่วยอะค่ะถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นส่วยที่ส่งให้กับตำรวจทั้งหมดเลยค่ะ
ในวงการตำรวจจะมีไหมที่ตำรวจรับเงินไม่สุจริตรับเงินใต้โต๊ะหรือเงินส่วยแล้วแต่ท่านจะเรียก ผมก็ยอมรับว่า มันมีจริง
ท่านไตรรงค์ก็ต้องยอมรับใช่ไหมว่าก็แปลว่ามันมีข้อเท็จจริงคืออันนี้เราตัดกรณีของบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อไปก่อนนะคนอื่นๆอันนี้ก็ข้อเท็จจริงทั้งนั้นใช่ไหมเส้นเงินจะตำรวจระดับเล็กตัวเล็กตัวน้อยทั้งหลายที่บิ๊กโจ๊กพูดเมื่อวาน
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยผมยอมรับนะครับในข้อเท็จจริงนี้ว่าจากคดีนี้ มันทำให้เห็นว่ามีข้าราชการตำรวจส่วนหนึ่ง ซึ่งมีทั้งถูกดำเนินคดีที่สน.เตาปูน แล้วก็ถูกดำเนินคดีที่สภ.คหงหาดใหญ่ที่ตำรวจดำเนินคดีถึงขั้นออกหมายจับนะครับทางหาดใหญ่ก็มีออกหมายจับตำรวจ แล้วก็มีการร้องทุกข์กล่าวโทษ และมีการส่งเส้นเงินที่เกี่ยวข้องทั้งหมดซึ่งมีตำรวจมาเกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วก็ลามไปถึงนักการเมืองด้วยอะไรด้วย ส่งสำนวนทั้งหมดเนี่ยไปให้ปปช.พิจารณา ซึ่งปปช.ก็ รับไปแล้วก็ต้องดำเนินการต่อถ้าท่านไต่สวนในระบบของท่านนะครับท่านเห็นว่าคนนี้ผิดท่านก็จะเรียกมาชี้มูลหรือแจ้งข้อหาตามระบบของท่านแหละครับ ในส่วนนี้ยอมรับนะครับว่ามันมีจริงมันคงปฏิเสธไม่ได้และถามว่าในวงการตำรวจจะมีไหมที่ตำรวจรับเงินไม่สุจริตรับเงินใต้โต๊ะหรือเงินส่วยแล้วแต่ท่านจะเรียก ผมก็ยอมรับว่า มันมีจริงแล้วก็คงไม่ไปพูดว่าเอ้ยมันจะมีที่หน่วยงานอื่นอีกไหมอย่างที่ท่านโตโต้พูดถูกมันเป็นเรื่องของระบบแล้วแต่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้มองจุดนี้ผมให้ข้อสังเกตนะครับว่า ผมเรียนว่าพรบตำรวจปีหกห้าเนี่ยทำหลายอย่างมาให้กับพี่น้องประชาชน แล้วตอนนี้ผมยืนยัน กับคุณวราวิทย์กับท่านโตโต้นะฮะ ตำรวจตอนนี้ผมยืนยันเลยว่าเป็นองค์กรเดียวในระบบราชการที่ผู้ตรวจสอบไม่อยู่ภายใต้ผู้ถูกตรวจสอบผมยืนยันอีกทีครับ ตำรวจเป็นหน่วยงานเดียวที่ผู้ตรวจสอบไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของผู้ถูกตรวจสอบทุกหน่วยงานเนี่ยท่านจะมีผู้บัญชาสูงสุดเป็นผู้บริหารสูงสุด ถูกไหมครับไม่ว่าท่านจะมีกระทรวงทบวงกรมท่านมีปลัดกระทรวง
ครับ
ท่านมีผบหน่วยสูงสุด
ครับ
แล้วหน่วยตรวจสอบภายในของท่านในที่สุดไปอยู่ under
ครับผู้บริหารสูงสุด
ผู้บริหารสูงสุดองค์กร
ครับ
แต่ตำรวจโดยพรบตำรวจแยกเลยครับ
แยกเลย
ผู้ที่ดูแลเรื่องร้องเรียนแยกเป็นเหมือนองค์กรอิสระของตำรวจแล้วกันเรียกว่ากรตร
ครับ
คณะกรรมการข้าราชการตำรวจแต่ท่านทำงานระบบไต่สวน
ครับ
ท่านต้องดูให้รอบคอบเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะช้าบ้างไม่ทันใจพี่น้องประชาชนแต่ในที่สุดเห็นไหมครับท่านตัดสินออกมา
ครับ
ตอนนี้อย่าอย่าเรียกว่าท่านตัดสินผมพูดข้ามช็อตไปท่านพิจารณาแล้วมี มูลที่จะ ชี้มูลแจ้งข้อกล่าวหา ตอนนี้เรียกว่าชี้มูลแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จแล้วจะเรียกผู้ที่ถูกชี้มูลแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งตอนนี้ท่านชี้มูลไปแล้วสามท่านรวมถึงท่านผบต.ด้วย มารับทราบข้อกล่าวหา ผู้ถูกกล่าวหามีสิทธิ์แสดงพยานเอกสารพยานบุคคลเพื่อชี้แจง
ครับ
ความบริสุทธิ์หลังจากนั้นเนี่ยท่านกรตลท่านจะพิจารณาครั้งหนึ่งและจะชี้มูลความผิดแล้วครั้งนี้ถ้าชี้มูลความผิดในกฎหมายของตำรวจเรานะครับ ล็อกเลยนะครับ
ไปไหนต่อ
ปปทหรือปปชแล้วแต่ตำแหน่งของผู้ถูกชี้มูล
ไม่เกี่ยวกับผบตรแล้ว
โนไม่เกี่ยวเลยครับส่งมาปุ๊บผบตร
โอเค ครับ
แยกนะครับกรตลเนี่ยไม่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ใช่ผบตร ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของผบตรหรือ ผู้บัญชาของผู้ถูกตรวจสอบแต่อย่างใดนะฮะ ส่งเสร็จเนี่ยผบตรต้องส่งไปยังปปทปปชและถ้าเป็นกรณีท่านผบตก็ส่งรายงานท่านนายก
โอเคคือเนื่องจากวันนี้ เราไม่ได้คุยกับท่านรองโจ๊กฉะนั้นผมก็จะถามคุณโตโต้อาจจะมีข้อมูลที่แลกเปลี่ยนกับท่านท่านไตรรงค์ก็แล้วกันก็ก็ก็มีคนรู้สึกจริงๆว่าเคสของท่านรองโจ๊กเนี่ยแม้ว่าท่านไตรรงค์พยายามจะอธิบายว่าข้อมูลหลักฐานมันอาจจะมีความต่างมันแล้วมันเป็นเรื่องดุลพินิจด้วยแต่เนี่ยของสำหรับผบ.ต่อศักดิ์ไม่ได้ให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนเหมือนกับกรณีของ ของท่านรองโจ๊กตั้งข้อสังเกตยังไงตรงนี้
คือก็อย่างที่บอกว่าเส้นเงินอาจจะปรากฏในภายหลังตามที่ท่านไตรรงค์ว่านะครับในกระบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่แต่ด้วยข้อเท็จจริงปรากฏว่าหลังจากนั้นนะฮะเมื่อมีการเปิดเผยขึ้นมาแล้วเนี่ยกระบวนการตรวจสอบหลังจากนั้นนะมันล่าช้าอยู่กระบวนการใดอันนี้ก็ต้องชัดเจนว่าอยู่ที่กรตรจริงไหมหรืออยู่ที่ตรงกระบวนการส่งสำนวนต่างๆใช่อันนี้ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ไม่อย่างนั้นสังคมก็จะเคลือบแคลงต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมกำลังจะบอกว่าณตอนนี้ไม่ได้ช้าหรือไม่ได้แค่ติดแค่ผบอดีตผบตรแต่ยังมีนายตำรวจอีกหลายท่านนะครับซึ่งบางคนเนี่ยเส้นเงินเข้าถึงเงินเดือนเป็นบัญชีเงินเดือนของนายตำรวจท่านนั้นเลยเนี่ยจุดนี้เองก็ยังก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนเช่นเดียวกับท่านรองโจ๊กนะครับเรื่องนี้เองก็เป็นสิ่งที่ท่านรองโจ๊กได้นำเสนอต่อต่อที่ประชุม
มันตรงไหนติดตรงไหน คือว่าใช้มาตรฐานเดียวกันไหม
อ่าใช่ครับ
เพราะว่าคือที่เราเห็นผังเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนที่เข้าชื่อบัญชีโดยตรงเลย
ครับ
เป็นบัญชีเงินเดือนเลย
เงินเดือนเลย
กับบางทีก็จะเข้าบัญชีม้า
ครับ
แล้วบัญชีม้าจะส่งต่อไปหรือเป็นคนควบคุมบัญชีม้านั้นก็ก็แล้วแต่กรณี